สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ครับเราก็จะมาแกะกล่องนะครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เจ้าตัว Carlinkit นะครับ เป็นตัวนี่ครับ Android นะ Full Android System นะครับ เอาไว้ติดกับจอเดิมของรถยนต์นะครับ ที่มี Android Auto นะครับ จอรถยนต์ส่วนใหญ่สมัยเนี้ยมี Android Auto เกือบหมดเลยนะครับ เราก็เอากล่องเนี้ยเสียบเข้าไป แล้วก็สามารถดู YouTube กับ Netflix ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเอาจอเดิมๆเนี่ยถอดออก เราก็เอาจอ Android ใส่เข้าไปนะครับ เราก็สามารถเอากล่องเนี่ยไปใส่ได้นะครับอ่าสำหรับคนแบบก็เพิ่งซื้อรถมา แต่ไม่อยากเอาจอเดิมออกอะ่ะ แล้วก็เอาจอ Android ใส่เพื่อจะดูหนังฟังเพลงดู YouTube เล่น Netflix ได้นะครับ เราก็ไปซื้อกล่องนะเจ้าตัว Carlinkit นี้มานะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ใต้ล่างคลิปหรือว่าตรงคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมมาใส่ลิงก์สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ากล่องเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ หน้ากล่องก็เขียนอยู่แล้วครับว่าเป็น Android แล้วก็ Full Android System นะครับ มาดูกันด้านหลังครับ ด้านหลังนี่ครับก็นี่นะครับก็จะมีบอกนะครับ Full Android System นี่เป็นวิดีโอ Music แล้วก็แอปนะครับนี่ ยู เอส บี เอ ซี อะไรบาๆเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็มีแอปเห็นไหมครับขึ้นมา นี่มีแอปทีวีด้วย แสดงแสดงว่าดูทีวีได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ กล่องมาเนี่ยเล็กนิดเดียวเองนะครับเนี่ยฝ่ามือผมนะเล็กนิดเดียวเองเลยนะครับ เราแกะแพ็คมาอย่างดีนะครับ แพ็คมาอย่างดีเลย ตอนนี้ผมก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ พอแกะออกมาเนี่ยโห ดูชัดขึ้นเยอะเลยนะครับ นี่ นี่ก็เป็นกล่องนะครับ นี่เห็นไหมดูชัดๆ เห็นไหมมีแอปเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเลื่อนออกมานะครับ แกะยังไงนะทีเนี้ย ดึงออกมา ใช่ไหมอ๋อนี่ไงดึงออกมาปุ๊บ อ่า นี่มาดูในกล่องนี้ครับว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ครับ ก็เป็นกล่อง นี่ครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆเลยนะครับ ดู อันแค่นี้เองนะครับ เล็กมากๆเลย นี่ก็มีตัวกันรอยให้มาครับ หน้าหลัง แล้วก็ผมเอาเทียบนะ นี่เมาส์นะ เมาส์อันเล็ก ก็ดูดิ เมาส์ยังใหญ่กว่า คือเล็กมากแล้วเบาอ่ะ เบาแบบ ไม่น่าถึงห้าสิบกรัมแล้วมั้งนะครับ คราวนี้มาดูในกล่องดีกว่าครับ มีอะไรอีก ในกล่องก็มีสายมาให้นะครับ นี่ สายเสียบนะครับ นี่ครับเป็น Type C นะครับ เอา Type C เสียบ แล้วก็เอา ยู เอส บี เนี่ยเสียบกับตัว ตัวลิงก์ข้อมูลบนรถนะครับ ก็คือตัว Android Auto นะครับ เดี๋ยวดูอีกครับ มีอะไรอีกไหมครับ มีเครื่องมือมาให้นะครับ มีเครื่องมือมาให้ คู่มือแล้วก็อ๋อมี Type C to Type C ด้วยนะครับ มีสองเส้น มีแค่นี้เลยนะคู่มือก็บอกว่า อ๋อ คุณสามารถใส่ซิมได้นะครับ ก็แสดงว่าเราสามารถใส่ซิมนะช่องนี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากจะอะไรอะแชร์เน็ตจากมือถือเข้ามาที่กล่อง เราก็สามารถใส่ซิมได้เลยนะครับ นี่คู่มือตรงนี้ เป็นภาษาจีนนะครับ ภาษาอังกฤษ แต่บอกมีภาษาไทย โอเคนะ ไม่มีนะครับ แต่พอมันเป็น Android นะ มันเป็น Android ก็สามารถโหลดแอปต่างๆได้ครับ เช่น เอช บี โอ Netflix ถูกไหมครับ Disney Plus เนี่ย โหลดได้นี่ตรงนี้เลย โอเค หลายๆคนอาจจะข้องใจนะว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไงได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวติดตามช่องผมไว้เลยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบละเอียดยิบนะ เป็นสิบสิบคลิปเลย ให้ดูกันนะครับว่าไอ้กล่องนี้มันทำงานยังไงบ้าง แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่แบบเอากันรอยออกก่อนนะ นี่ครับ โอเคนะครับ แต่ติดตามช่องไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเนี่ยผมจะทดลองใช้ให้ดู